คราวนี้การที่เราท่านทั้งหลายต้องฝืนใจตัวเองมากบ้างน้อยบ้าง ในการมาเตรียมตัว เพื่อที่จะภาวนาพระคาถาเงินล้านตอนตีสามตรง ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมเพื่อหวังมรรคหวังผลนั้น เรื่องของบารมีสิบเราจะต้องทำให้เต็มครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ว่าในการปฏิบัติธรรมระดับทั่วๆไป ขันติบารมีวิริยะบารมีและปัญญาบารมีเป็นส่วนสำคัญมากๆ ถ้าเราไม่มีความอดกลั้นอดทนเพียงพอย่อมยากที่จะประสบความสำเร็จ ความอดกลั้นอดทนนี้เรียกภาษาชาวบ้านว่าดื้อ ก็คือตราบใดที่ไม่สำเร็จกูไม่เลิก วิริยะความภาคเพียรต้องมีต่อเนื่องตามกันอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่มาแบบไฟไม่ฟางวูบเดียวแล้วก็หายไป ถ้าใครยังอยู่ในลักษณะไฟไม่ฟางฮึดขึ้นมาเป็นพักๆ ขอให้รู้ว่ายังเอาดีได้ยาก ทุกท่านอาจจะคิดว่ามานั่งที่นี่ก่อนอาตมา แต่อาตมาลุกขึ้นทำงานตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว ส่วนเรื่องของปัญญาบารมีนั้นสำคัญสุดๆ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมต้องอาศัยมัชฌิมาปฏิปทาความพอเหมาะพอดีพอควร แล้วมัชฌิมาปฏิปทาไม่มีมาตรฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาของแต่ละคนที่สั่งสมมา บางคนนั่งกรรมฐานได้สามวันสามคืนขณะที่เราสามสิบนาทีก็จะตายแล้ว ก็เพราะว่ามัชฌิมาปฏิปทาของแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่ถึงมัชฌิมาปฏิปทาของแต่ละคนไม่เท่ากัน ส่วนสำคัญที่สุดก็คือความจริงจังสม่ำเสมอที่เรียกว่าสัจจะบารมี ถ้าเราขาดความจริงจังและสม่ำเสมอการปฏิบัติไม่ต่อเนื่องจะเปิดโอกาสให้กิเลสกินใจของเราได้ ลักษณะอย่างนั้นเราก็จะกลายเป็นคนขยันแบบโง่ๆ ก็คือทำงานทุกวันแต่ผลงานไม่มี ดังนั้นในแต่ละวันของเราจึงต้องปรับตัวลักษณะตามหน้างาน หรือว่าตามอารมณ์กระทบที่มาในแต่ละเวลา ทำอย่างไรจะรักษากำลังใจของเราให้นิ่งให้เย็น โดยที่ไม่หวั่นไหวไปกับรักโลภโกรธหลงต่างๆมีสติระลึกรู้อยู่เสมอว่ากิเลสกำลังจะชวนเราไปในด้านเสียหาย แล้วก็ทิ้งในส่วนที่ไม่ดีเลือกเอาเฉพาะในส่วนที่ดีกับกำลังใจของเรา เรื่องพวกนี้สำหรับนักปฏิบัติธรรมในช่วงแรกๆจะไม่เข้าใจ ทุกคนก็ตีมั่วไปก่อน หัวล้างคางแตกบ้าง ถูกเป้าหมายบ้าง แต่เมื่อถูกเป้าหมายแล้วต้องรู้จักจดจำว่าทำไมถึงถูก แล้วทำตามวิธีแบบนั้นใหม่ ก็คือเราตั้งกำลังใจไว้อย่างไร ภาวนาอย่างไร วางกำลังใจในลักษณะอุเบกขาอย่างไร ทำมากน้อยเท่าไรถึงได้เกิดผลแบบนั้น เป็นเรื่องที่ต้องใช้ปัญญาเป็นอย่างสูง สติกับปัญญาถ้าไม่เพียงพอ ต้องเพียรพยายามให้มากกว่านี้ โดยเฉพาะในส่วนของสมาธิ เรายิ่งทำสติก็จะยิ่งแหลมคมว่องไวปัญญาก็จะเกิดมาก จะเห็นช่องทางในการประคับประคองอารมณ์ใจของเราเอง ให้ยืนระยะอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในแต่ละครั้ง ยิ่งรักษาอารมณ์ใจไว้ให้ทรงตัวโดยที่ไม่โดนรักโลภโกรธหลงรบกวนได้นานเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีความชัดเจนแจ่มใสของดวงจิตและเห็นช่องทางในการไปต่อได้มากเท่านั้น สำหรับตอนนี้ก็ตั้งใจในการภาวนาพระคาถาเงินล้านของเราได้